สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้มาชมเล่นเมนูเก็บคะแนนนะครับ เก็บคะแนนโอเคครับขึ้นไป จัดไปเลยครับตัวสีเหลืองๆนะครับใครชอบเล่นก็ ไป ดาวน์โหลด แอปหมากฮอสขั้นเทพออนไลน์ได้ที่ Play Store นะครับ ใครสนใจก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เนาะ โอเคขึ้นไปเราเป็นฝั่งเดินก่อนนะครับเราเป็นฝั่งเดินก่อน ขึ้นไป นี่เขายิงฉีกข้างเลยสินี่ ขึ้นไปทรงนี้ก่อน ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นอะไรกองโจรสองหน้าหรือเปล่า งั้นเราขึ้นมาตรฐานไปก่อน ไม่แน่ใจว่าคู่แข่งจะเป็นอะไรนะครับ เอาละครับคุณ คู่แข่งยังไม่เดิน มีร่มไหมเอ่ย ไม่น่าจะมีหรือมี ไม่มีนะ <laughs> ไม่มั่นใจนะครับ13 17มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเอาว่าเป็น5แต้ม เป็น5แต้มนี่เอง งั้นไปทรงนี้นะครับ ที่ไหนได้เดิน5แต้ม <laughs> เราก็งงอยู่ตั้งนาน ที่ไหนได้เดิน5แต้มนะครับไปครับ แบบนี้ติดแพ้นะครับ ฝั่งหงายติดรูปแพ้หมดแล้วนะครับ เนื่องจากเข้ารูปย่อสั้นพบกับ มาตรฐานนะครับ ถ้าเดินทรงนี้เนาะแต่ถ้าเขาขึ้น5แต้มเฉยๆ ก็น่าจะเล่นได้ยาวอยู่ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็ติดรูปแพ้เลยครับติดรูปแพ้ ขึ้นไป ต่อไหม7มา10ไหม ถ้าเดิน1มา5เราจะเดิน9 14ไป9หรือ14ไป10ก็ได้แล้วก็เดิน23ไป18ต่อ3ต่อนะครับถ้าเขาเดิน1มา5นะ แต่ถ้าเขาต่อ7มา10 7มา10เราก็กินไปเขากินกลับมาเราก็เดิน3 2 28ไปตั้งเพื่อที่จะยิง2เข้าแผนแรกนะครับ เข้าแผนแรกเราก็เดิน ไป9ก็ได้ <laughs> เอาไป9ดีกว่า แล้วก็เดินนี่นะครับ แล้วก็กิน3ไปซะนะครับ สรุปเข้าแผนแรกนะครับเข้าแผนแรกที่เราตั้งไว้ ไปครับ คราวนี้เขาจะมาฆ่าฮอตเขาจะเดินเข้ามาเพื่อเดิน7มา10งานนี้เราก็เดินตัวนี้ให้กินดีไหมเอ่ยแล้วเราก็เดิน มานี่ ให้เขากิน เราก็กินเดี๋ยวนะผมคำนวณดูกันแป๊บหนึ่งนะครับ ได้ครับ ได้อยู่ เอาตัวนี้มาประคองเป็นตัวบล็อกไว้ก่อน ได้อยู่ ไปครับ มานี่ ขึ้นไป <coughs> เอาละครับ ตรงนี้ จับท้ายเลย ขึ้นมาตรงนี้เราก็ อย่างนี้ก็ได้ครับอย่างนี้ก็ชนะแล้วฮอตออกไม่ได้นะครับฮอตโดนขังทันที พอเรากินไปตกตรงนี้ฮอตเขาขยับไม่ได้ ขยับออกมาก็โดนกิน แพ้ไปนะครับก็แพ้ไป ต่อไปเราเดินหลังนะครับเราเดินหลังบ้าง อ้าว ขึ้นมาทางนี้ก่อนก็แสดงว่า เราหมดลูกโอ้แสดงว่าเขาตั้งใจจะเดิน5แต้มเหมือนเดิมนะครับ ดูลักษณะการถ่างหมากออกมาแบบนี้ แสดงว่าตั้งใจเดิน5แต้ม ทรงเดิม เห็นไหมครับตั้งใจเดิน5แต้ม ขึ้นมา ขึ้นไปครับ ฝั่งนู้นเป็น5แต้มเดินก่อนนะครับเป็น5แต้มเดินก่อน ขึ้นไป แต่ปรับ เปลี่ยนแปลงรูปหมากเป็นย่อสั้นเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมเดินไม่เหมือนเดิม <laughs> ผมเดินหลังผมก็เลยไม่กล้าที่จะเดินเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นมาทรงนี้ เราก็ถ่างออกไปเพราะว่าถ้าเราไม่ถ่างออกเขามีสิทธิ์ที่จะโยน20 16มาอย่างนี้ได้ เราต้องถ่างออกก่อน ให้เขาต่อไปเลยครับไม่เป็นไร เพราะเขาก็กลัวว่าเราจะแทรกเข้าฮอตเขาก็ต้องต่อ เราก็ขึ้นสนับสนุนขึ้นไป มานี่ครับ เตรียมยิงดีกว่า เตรียมยิงเตรียมยิง ไปครับ อุ้ย ลืมคิดไปถ้าเขาเดินอู้ดีเขาไม่เดิน20 16แล้วก็แทรก18 15แต่ก็ยังไม่แพ้หรอกนะครับ ถึงเขาทำงั้นได้ก็ยังไม่แพ้อยู่ดีนะครับไม่เป็นไร ถือว่าคู่แข่งไม่เห็นแต้มนี้แต่ถ้าเห็นก็ยังไม่แพ้สักทีเดียวนะครับ ขึ้นไปครับผม ขึ้นมาตรงนี้ มานี่ ลงไป ลงไป เข้ากิน2ไปเลย ถ้าเขาหดมาอุดเข้ามา เราก็จะเดินเดี๋ยวเดิน7มา10ดีไหม7มา10ก็ได้กิน2ต่อนะครับ ถ้าเขาอุดนะ ถ้าเขาเดิน23มา19เราก็เดิน7ไป10อย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ7ไป10ไปเพราะว่าเราจะได้กิน2มาตกหมายเลข2เขากินไป เขาเข้ากิน เราก็ฆ่าฮอตเลยก็ได้ชนะแล้วนะครับตานี้ แค่นี้ก็ชนะแล้ว นะครับ ถ้าเราจับนี่เขาอาจจะเดิน3 2 27แล้วมาเข้าฮอตได้ แต่เราไล่ตรงนี้ก่อน ไล่ยังไงก็ได้ให้เขาอยู่ในเส้นกลางก่อน อย่าเพิ่งให้เขาข้ามเส้น มันจะได้ ต้อนง่ายๆพูดง่ายๆนะครับ ถ้าเราเดินไปทางหมายเลข18เขาอาจจะมีลูกเส้น ให้กินฟรีแล้วก็มาเข้าฮอตได้ สมมุติว่าหมากเหลือ1ต่อ2นะถ้าเราทำงั้นเสมอทันทีนะครับแต่ถ้าเราหมากเหลือ1ต่อ2สมมุติว่าเบี้ยตัวนี้ไม่มีแล้วกันเบี้ยตัว13ไม่มี เราต้องทำแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปนี่นะครับ อันนี้ชนะเลยไม่ต้องนึกถึงเบี้ยหมายเลข13นะสมมุติว่ามันไม่มีตัวตนอยู่แล้วกัน <laughs> ให้เราทำแบบนี้นะครับ แล้วก็เดินข้ามมานี่เรียบร้อยนะครับ ชนะเลย <coughs> นะครับคู่ที่2ครับ โอ้เกมนี้ยาวมากนะครับ2เกมเมื่อสักครู่นี้ปาไป6นาทีเกือบ7นาที มาครับ เล่นสนุกสนุกได้ความรู้นะครับ โอเค งานนี้ขึ้นมาเราขึ้นไป ขึ้นมาแล้ว คอยดูจังหวะนะครับ ถ้าเขาเป็นทรงนี้เราเป็นมาตรฐาน แต่ถ้าเขาเป็น5แต้มเราจะเป็นอีปุ้มนะครับนี่คือ สูตรของผมนะอันนี้เฉพาะผมคนเดียวนะที่ผมมักจะเดินแบบนี้เพราะว่าผมถนัดนะครับ ถ้าเขาเดิน3เรียงผมจะเป็นมาตรฐาน แต่ถ้าเขาเดิน5แต้มผมจะเป็นอีปุ้มนะครับ <laughs> ผมถนัดเดินแบบนี้ โอเค เป็นภูเก็ตไป เป็นภูเก็ตภูเก็ต ขึ้นมา เชิดขึ้นไป ร่มได้ไหมร่มได้แต่ตกหมายเลข28ไม่มีผลดีกับฝั่งหงาย10 15เรากินไป7กินมา14ไม่มีผลดีครับ ร่มแล้วไม่มีประโยชน์ร่มแล้วไม่มีประโยชน์เลยก็เลยล่มแล้วไม่ดี ไม่น่าจะล่ม เตรียมยิงถ้าเกิดเขาเดิน5มา9เราเดิน22 17แล้วก็เดิน18 15นะครับ ตัวนี้เราเชิดขึ้นไป ให้กินฟรีเดี๋ยวเอ้าทำไมไม่หลบล่ะอันนี้ผมไม่รู้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะครับก็อาจจะมีแผนของเขา ไปครับ ไป ลงมาเข้าฮอตอ๋อมากักบริเวณตรงนี้ หนีไป จริงๆผมว่าไม่ต้องถึงขั้นต้องเส้นนะไม่ต้องถึงขั้นต้องสละชีพเพื่อชาติอะไรขนาดนี้นะครับ มันเสียหายนะครับการที่หมากฮอตเสีย เบี้ยไปตัวหนึ่งเนี่ยเหมือนเราแพ้ไปแล้ว 70% เลยนะ เสียเบี้ยไปตัวหนึ่งนะครับ โอเคตัวนี้ก็ ต่อไว้แค่นี้ก็ชนะแล้วครับ เขาขอยอมแพ้นะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นคำว่าขอยอมแพ้อยู่นะครับ ทีนี้เขาขึ้นมา เราจะเป็นอะไรดีเราก็เป็น3ตัวเรียงนี่นะเนาะเป็นแต้มที่เราถนัดเดินที่สุดก็คือ3ตัวเรียงทรงดาวนะครับ ขึ้นมาทรงดาวแบบนี้เขาเรียกว่าทรงดาวนะครับ พุ่งขึ้นไป เราเป็นดาวกระจายไปนะครับ เอาต่อเข้ามา ถ้าเขาต่อมาแบบนี้ให้เราเดิน3มา7เดิน3มา7นะครับ ให้เราเดิน3มา7มานี่ครับ7มา10เตรียมไปต่อ2โอเคหลบเข้ามา ต่อขึ้นไป โอเคครับ ขึ้นมาตรงนี้ บิดไปนี่ บิดออกไป โอเค ขึ้นไป ครับทีนี้ พุ่งขึ้นไป ขึ้นมานี่ก็ ขึ้นไปเสียบไปนี้ เรารอจังหวะให้เขาขึ้นมาก่อนนะครับเราเดิน1มา6เพื่อประคองนะครับ ต่อให้กินฟรี ต่อให้กินฟรีแล้ว1ตัวนะครับ ขึ้นมาเป็น3ตัวเรียง ดักหน้าไว้ก่อนเดี๋ยวเขาต่อ2ต่อ3ถ้าเกิดเราเดิน27 24เราโดน2นะเขาจะเดิน18 14อย่าเดินนะครับอย่าเดิน18 14หรือ18 15ได้นะครับ อย่าเดินโดยเด็ดขาด โอเคนะครับเขายอมแพ้ไปเฉยๆครับเพราะว่าเขา น่าจะ ทำอะไรได้ไม่มากก็เดินอย่างมากก็เดิน21มา17เฉยๆนะครับ จบคู่ที่2ต่อไปคู่ที่3นะครับ ชุดนี้ค่อนข้างจะยาว เราได้เดินก่อนอีกแล้วนะครับเราได้เดินก่อน ขึ้นไป3คู่เด็ดๆนะครับวันนี้ ตัดหน้าเจอตัดหน้าขึ้นไป เอ้า5แต้มนี่วะ ถ้า5แต้มเราจะเดินอีปุ้มนะ เอามาดูกันครับว่า เราจะเดินอีปุ้มรับ5แต้ม ยังไง ขึ้นมา อ้าวไม่ใช่5แต้มซะแล้วครับเป็นสามเหลี่ยมถ้าเป็นสามเหลี่ยมทรงนี้มาก็ตัดเล่นเลยนะครับตัดเล่นเลย เพื่ออะไรเพื่อให้มันเล่นง่ายให้หมากมันโล่ง เพื่อให้หมากมันไม่บีบกันนะครับ เพื่อเราที่ จะ เป็นฝ่ายยึด center ตรงหมาย4ตัวหลัก ขึ้นมาก่อนไม่มีใครมาคุ้มตรงนี้ได้นะครับ ยึด center ให้ได้ เขาต่อเหมือนกันเขาก็พยายามจะยึดจุด center ตรงกลางกระดานเช่นกัน เดี๋ยวนะ ถ้าแทรกเขาคงจะหนีเนาะ หนีอาจจะหลุดได้นะครับ ขึ้นไปตรงนี้ ขึ้นมานี่ ไป ต่อ2 2แลก2ครับไม่มีอะไรมากช็อตนี้ แค่ว่า ขอให้ทางได้เปรียบนิดนึงนะครับทางได้เปรียบ ทางหมากดีกว่าเพราะว่าเราจะขึ้นไปกดดัน แบบนี้ได้นะครับเขาต่อไม่ได้ถ้าเขาเดิน6มา10เพื่อต่อเราก็หลุดเข้าฮอต หมายเลข13จะหลุดเข้าฮอตทันทีเพราะฉะนั้นเขาไม่กล้าที่จะต่อ พอไม่กล้าที่จะต่อหมากนั้นก็ต้องห้อยเกะกะอยู่ตรงนั้นนะครับ เห็นไหมเขาจะ ไม่กล้าที่จะต่อเราก็เสียบขึ้นไปเลย อันนี้เขาน่าจะร่มนะครับร่มขึ้นมา ขึ้นไปครับต่อไปเลย อย่าให้มาเป็นภาระ2-1ก็ชนะอยู่แล้วครับนี่เหลือครับ เอาละครับคู่แข่งน่าจะรู้ตัวแล้วแหละ <laughs> มันก็น่าจะต้องแพ้แล้วเนาะมัน2-1แล้วเขาก็เข้าฮอตแล้วด้วยนะครับ อย่าบอกนะว่าปล่อยให้เวลาหมด <laughs> โอเคไปครับ จับหมายเลข2เพื่อกักบริเวณไม่ให้เขาฮอตได้ ไปนี่ถ้างั้น เตรียมไปเข้าฮอตนะครับ แล้วก็จับมานี่ เรียบร้อยชนะไปกระดานนี้ มาครับกระดานที่6 3คู่คู่ที่3กระดานที่2ของคู่ที่3คือกระดานที่6ของวิดีโอทั้งชุดนี้ อ้าวอย่าบอกนะว่าไม่เดินเฉยๆอย่านะพี่ อย่าปล่อยเวลาหมด เสียคุณภาพหมดเลย โอ้ยเจอจนได้ครับปล่อยเวลาหมดผมก็ไม่กล้าที่จะปิดวิดีโอนะ เพราะถ้าเกิดว่า ไม่กดบันทึกแล้วเขาเดินมามันเสียดายนะครับ เจอจริงๆนะครับปล่อยเวลาหมด <laughs> เหนื่อย เหนื่อยกับกลุ่มคนที่ชอบปล่อยเวลาหมด ผมต้องขออภัยงั้นผมฟรีให้อีกคู่หนึ่งแล้วกันนะครับ ผมฟรีให้อีกคู่หนึ่งเพราะว่า คู่นี้ถือว่าท่านผู้ชมของผม เสียดุลขาดดุลไปแล้ว <laughs> ต้องให้กำไรคืนให้ฟรีอีกคู่หนึ่งครับ มาครับเดี๋ยวผมเล่นเสริมให้อีกคู่หนึ่งนะครับสำหรับ ทดแทนกระดานสุดท้ายที่ คนเมื่อสักครู่นะครับคู่ที่3เกมที่2นะครับที่แกไม่เดินนะครับ <laughs> แกเล่นไม่เดินเฉยๆนะครับเดี๋ยว อันนี้ชดเชยให้เนาะจริงๆว่าจะบันทึกแค่3คู่นะครับ ก็เลยแถมคู่ที่4ให้ โอเคครับ ขึ้น5แต้ม ถ้าเขา5แต้มเราจะไปเป็นยีปุ้มนะครับเราจะไปทรงปุ้ม ไปทรงปุ้ม เอาเป็นโจรซะงั้น ถ้าเป็นโจรก็เข้าทางเลยดิ ถ้ามาทรงนี้เราก็ไปอย่างนี้เลยครับ มาทรงนี้ก็ไปนี่เลย เดี๋ยวนะดีไหมนี่ สรุปดีไหม <laughs> สรุปดีไหมจะหนีหรือเขาจะต่อ ถ้าหนีก็19 24 19 24ไม่ดีจะต้องเดิน3มา8หรือว่าต่ออุดเขาต่ออุด หรือเดิน3มา8เพื่อมากินก็ได้นะครับอีกจังหวะหนึ่ง งั้นเรามุดเลย นะครับ เขาต่อมา กินไป ก็กินมานี่ ไปไหนดี ไปนี่ครับ ยึดไว้ก่อน <coughs> ขึ้นมานี่ก่อน ขึ้นมานี่ ไปนี่ให้เขาเดินยากๆหน่อย มานี่ ไปนี่ครับ ขึ้นไปนี่ครับ คู่แข่งคนนี้เดินดีนะ ไปครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเขาก็คงจะลงมาเข้าฮอตนี่แหละแต่มันเข้าไม่ได้นะครับ มันน่าจะตันละทีนี้ ต่อ2ไม่ได้7มา10ไม่ได้ 20 24ไม่ได้22 25หรือ26ไม่ได้5มา9ไม่ได้เหลือตัวเดียวครับที่เดินได้ เหลือตัวเดียว ปิดนี่ก่อน เขาคงเข้ากิน6มา10เราก็สวนเลยแบบนี้เขาเรียกสวนนะครับ คือกินคนละตัวสวนก็เรียกสวน มานี่เราก็กินไปนู่น เขาลงมาทางนี้เราก็ จับหมายเลข11เลยก็ได้มั้งจับกินเฉยๆเนี่ย ทีนี้เขาเส้น เพื่อเดินมานี่ เราก็ไล่เขาเข้าฮอตซะ ไล่ให้เขาเข้าฮอต จับนี่ปุ๊บเราก็เดิน ไปนี่ กินไหนก่อนดี กินไหนก่อนก็เหมือนเดิมนะครับกินนี่ก่อนก็ไปนี่ มานี่ก่อนมานี่กินมาไป ก็เดินหลบไปนู่นนะครับค่าฮอตสบายใจ ไป ไป กินโอเคคนเนี้ยต้องเดินแบบนี้ครับเนี่ยคนเนี้ยเดินแบบนี้สปิริตดีมากเลย ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านที่ชมวิดีโอชุดนี้นะครับ กับคู่ที่3กระดานที่2อารมณ์เสียแน่ๆเลย <laughs> ผมก็ไม่กล้าที่จะกดข้ามนะครับ ผมก็ไม่กล้าที่จะกดข้าม เพราะกลัวว่าเขา จะเดินสิถ้าเกิด ผมไม่ได้บันทึกต่อเนื่องมันจะมีปัญหาอีกนะครับ ไปครับ ฝั่งนู้นเขาเรียกอีปุ้มฝั่งนี้เรียก3ตัวเรียงนะครับเดิน3ตัวเรียงรับอีปุ้มนะครับทรงนี้เนาะ เราก็ขึ้นมาทรงนี้นะครับ เขาก็ต่อขึ้นมา24 19จะเป็นแต้มเสมอถ้า24มา20เป็นแต้มแพ้นะครับ พอดีเลย มีคนถามผม เมื่อวาน เดี๋ยวนะมีคนถามผมพอดีเลย ผมเจออีปุ้มครับอาจารย์แล้วเขาไม่ต่อเราจะเดินยังไงเขายก30 25ผมจะเดินให้ดูพอดีเลยครับ เดินให้ดูพอดีเลยกระดานสุดท้ายของวิดีโอชุดนี้พอดีเลย มีคนถามนะครับว่าถ้าเขาไม่ต่อแล้วเขายก30 25เราจะเดินตัวไหนนะครับ เป็นแต้มที่ดีของฝั่งญี่ปุ่นเหมือนกันนะเป็นแต้มที่ พิศวงงงงวยอยู่เหมือนกันตัวนี้ที่ไม่ต่อนะครับไปนี่ ต่อขึ้นมา เราก็เชิด เดี๋ยวนะ เราไปนี่ก่อน จะเดิน11 16ก่อนก็ได้คล้ายๆกันคล้ายๆแต่แนะนำให้เดิน3มา8ก่อนนะครับ3มา8ก่อน เขาขึ้นไปนี่ เราก็ ไปนี่ ไม่ใช่แต้มขี้เหร่นะครับฝั่งญี่ปุ่นเดิน30 25เป็นแต้มที่ทำให้คนแพ้มาเยอะแล้วนะ เขาเดิน18 15ไม่ได้เพราะเราจะเดิน14 18นะครับ หากใครสงสัยเนาะว่าทำไมเขาไม่เดินมานี่เพราะเราจะเดินไปนี่ต่อ2นะครับ หากมีคนสงสัยเนาะ ทำไมเขาไม่เดิน สมมติว่าเขาเดิน19 15เราจะเดินอะไรเราก็เดิน16 19ต่อ2เหมือนกันนะครับเป็นเหตุทำให้เขาเดินต้องเดิน27 24เนาะ พอเขาเดิน27 24มาเราก็ขึ้นไป นี่นะครับขึ้นไปนี่ มันมีเหตุมีผลของมันทุกตัวนะครับว่าทำไมเขาไม่เดินอย่างนั้นทำไมเขาไม่เดินอย่างนี้นะครับ หลายๆท่านที่คิดไม่ถึงอาจจะสงสัย ผมก็จะบรรยายไปเรื่อยๆถ้ามีเวลานะ แต่ถ้าไม่มีเวลาผมก็ไม่บรรยายนะครับ <laughs> พอเขาขึ้นมานี่ปุ๊บ ผมก็ไป16ไป20แต่ถ้าถามผมว่าเขาทำไมไม่เดินอย่างนั้นอย่างนี้ บางทีผมก็ไม่รู้ความคิดเขานะครับเพราะว่าการที่เขาเล่นอยู่ตรงนี้ มันอยู่คนละจังหวัดเล่นออนไลน์กันเฉยๆไม่ได้เห็นหน้ากันนะครับ ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่เขาถึงไม่เดินเขาถึงไม่เดินอย่างนั้นเขาถึงไม่เดินอย่างนี้ คำตอบนี้ผมตอบให้ไม่ได้นะครับ ไปครับ ทำไมเขาไม่เห็นอะไรเงี้ยผมตอบให้ไม่ได้แน่นะครับ <laughs> โอเคอันนี้ต่อ2นะครับเดินให้กินก่อน เดินให้กินนี่นะครับ แล้วก็กิน2ไป ตัวนี้เราเป็นแต้ม3-2นะครับเราก็จะชนะไปตัวนี้ แค่เราต่อนี่ก็ชนะแล้วนะครับจบข่าว โอเคครับขอบคุณครับ